สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ทีมข่าวอมรินทร์ทีวี รายงานว่า ผู้เฒ่าผู้แก่บ้านกกอกและกกตูมจังหวัดมุกดาหาร รวมแปดคนนำโดยยายเย็นชาวบ้านกกตูมซึ่งเป็นแม่เมืองนั่งอยู่กลางพิธี นำผู้เฒ่าผู้แก่อีกเจ็ดคนประกอบพิธีรำผีฟ้าถวาย ผีฟ้าผีป่าผีบรรพบุรุษ ซึ่งหนึ่งในนั้นคือยายกรมปู่ฝ้าย ที่เพิ่งจะถูกผีป่าผีเขาเข้ามานั่งทับขา ทำให้เกิดเดินไม่ได้ เนื่องจากลูกหลานเชื่อว่า กระทำผิดในหมู่บ้านมีการถมที่ถมดินโดยไม่บอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์จึงทำให้ผีป่าเข้ามาทำร้ายผู้เฒ่าผู้แก่ประจำหมู่บ้าน วันนี้จึงเป็นพิธีขอขมาและรำแก้บนถวาย หลังจากที่หายดี ยายกรมปู่ฝ้ายอายุเจ็ดสิบหกปีผู้เฒ่าผู้แก่ประจำหมู่บ้านกกอกบอกว่า เกิดจากผีป่าผีเขา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกิดความไม่พอใจ หลังจากที่มีชาวบ้านบางคนไปถมที่โดยไม่บอกกล่าวจึงทำให้มาทำร้ายคนเฒ่าคนแก่ของหมู่บ้าน และหลังจากที่หายดีแล้วจะต้องมีการแก้บนโดยการรำผีฟ้าถวายที่ลานกลางหมู่บ้านเพื่อขอขมาและขอบคุณที่ทำให้หายเจ็บขา โดยตนนำดอกจำปามาร้อยด้วยก้านมะพร้าวทำเป็นลักษณะบ่วงวงกลมแล้วนำมาครอบเอาไว้ที่หัว นำหมอนมาวางสองใบ นำขันห้า ขันแปด มาวางเอาไว้บนหมอน ฟ้อนรำถวายผีฟ้า ด้วยเสียงแคนเสียงกรอง เป็นการขอบคุณ ที่ทำให้ตนหายเจ็บขา และยังเป็นการขอขมาในสิ่งที่ไม่เหมาะไม่ควร หรือมีการล่วงเกินสิ่งศักดิ์สิทธิ์และสิ่งที่มองไม่เห็น อีกทั้งจะเป็นการแก้ที่มีการสร้างองค์พญานาคหรือมีการถมที่ ทำให้ภูมิเจ้าที่ไม่พอใจ มีชาวบ้านเจ็บและล้มตาย อย่างน้อยก็เป็นการบรรเทาและแก้ปัญหาในมุมความเชื่อของชาวบ้าน ซึ่งไม่รู้ว่า จะแก้ไขได้มากน้อยแค่ไหน แต่ก็ต้องลอง ให้ภูมิปัญญานี้ ในการประกอบพิธีตามความเชื่อ อุ๊บวิริยะลั่นพอกันทีกับลุงคนนั้น เรียกได้ว่า นาทีนี้กระแสมาแรงจริงๆสำหรับคดีน้องชมพู่ ล่าสุดก็ได้ลุ้นกันอีกครั้ง หลังจากเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำตัวพยานทั้งหกคนเข้าเครื่องจับเท็จ และส่งกลับบ้านอย่างปลอดภัย แน่นอนว่า ระหว่างที่เจ้าหน้าที่ทำงานอย่างหนักทุกวัน ระยะเวลากว่า แปด เดือนกำลังจะเข้าสู่เดือนที่เก้า กระแสของนายชัยพลวิภา ก็ฟีเวอร์มาโดยตลอด จนล่าสุดมีพฤติกรรมทำร้ายนักข่าวช่องอมรินทร์และก่อนหน้านั้นหมอปลาที่เคยออกตัวว่าจะช่วยถึงกับต้องถอย หลังทุกอย่างที่นายชัยพล มีท่าทีเปลี่ยนไป แถมทำให้คุณน้ำฟ้าภรรยาของหมอปลาต้องผิดหวัง เมื่อนัดกันไว้เป็นอย่างดีแต่มาถึงกลับไม่เห็นนายชัยพลอยู่บ้าน ในที่สุดหมอปลายอมแยกทางกับนายชัยพล และแน่นอนว่า อีกบุคคลหนึ่งที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลย สำหรับคุณอุ๊บวิริยะเป็นคนแรกๆเลยที่เข้าไปช่วยพาเข้าวงการ และพยายามป้อนงานให้นายชัยพลตลอดแต่ก็ไปไม่รอด ล่าสุด ทางอุ๊บวิริยะได้เปิดใจ กับอมรินทร์ทีวี ไปฟังกันชัดๆเลยครับ อัดเสียงคุยกันด่ากระเทยป่วยจิต เดินแบบตูดบิด เปิดใจอุ๊บวิริยะ ถอยสุดตัวถึงวันแตกหัก ลุงคนนั้น เชื่อมีคนเสี้ยมอยู่ข้างหลัง ยอมรับว่าผ่านมามีคนเตือนถึงธาตุแท้ ลั่นลั่นน้องไม่ตายฟรี ชัดตรงประเด็น อย่างไรก็ตามจะมีข่าวดีในเร็วๆนี้นะครับ